เจ็ด เทวทัตตวิปัตติสูตร ว่าด้วยวิบัติของพระเทวทัต เจ็ด สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ เมื่อพระเทวทัตจากไปไม่นานณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพระเทวทัตรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายทางที่ดีภิกษุพึงพิจารณาเห็นวิบัติของตนตามกาลอันควร ทางที่ดีภิกษุพึงพิจารณาเห็นวิบัติของผู้อื่นตามกาลอันควร ทางที่ดีภิกษุพึงพิจารณาเห็นสมบัติของตนตามกาลอันควร ทางที่ดีภิกษุพึงพิจารณาเห็นสมบัติของผู้อื่นตามกาลอันควร ภิกษุทั้งหลาย เทวทัตถูกอสัตธรรมแปดประการครอบงำย่ำยีจิต ต้องไปเกิดในอบาย ต้องไปเกิดในนรก ดำรงอยู่ชั่วกัปแก้ไขไม่ได้ อสัตธรรมแปดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เทวทัตถูกลาภครอบงำย่ำยีจิต ต้องไปเกิดในอบาย ต้องไปเกิดในนรก ดำรงอยู่ชั่วกัปแก้ไขไม่ได้ สอง เทวทัตถูกความเสื่อมลาภครอบงำย่ำยีจิต สาม เทวทัตถูกยศครอบงำย่ำยีจิต สี่ เทวทัตถูกความเสื่อมยศครอบงำย่ำยีจิต ห้า เทวทัตถูกสักการะครอบงำย่ำยีจิต หก เทวทัตถูกความเสื่อมสักการะครอบงำย่ำยีจิต เจ็ด เทวทัตถูกความปรารถนาชั่วครอบงำย่ำยีจิต แปด เทวทัตถูกความมีมิตรชั่วครอบงำย่ำยีจิต ต้องไปเกิดในอบาย ต้องไปเกิดในนรก ดำรงอยู่ชั่วกัปแก้ไขไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เทวทัตถูกอสัตธรรมแปดประการนี้แล ครอบงำย่ำยีจิต ต้องไปเกิดในอบาย ต้องไปเกิดในนรก ดำรงอยู่ชั่วกัปแก้ไขไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ดีภิกษุพึงครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ พึงครอบงำความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นอยู่ ยศที่เกิดขึ้น ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้น สักการะที่เกิดขึ้น ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้น ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้น ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร จึงพึงครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ พึงครอบงำความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเมื่อภิกษุไม่ครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนที่ก่อความคับแค้น พึงเกิดขึ้น แต่เมื่อเธอครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนที่ก่อความคับแค้นย่อมไม่มีแก่เธอ เพราะเมื่อภิกษุไม่ครอบงำความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้นอยู่ ยศที่เกิดขึ้น ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้น สักการะที่เกิดขึ้น ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้น ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้น ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนที่ก่อความคับแค้นพึงเกิดขึ้น แต่เมื่อเธอครอบงำความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนที่ก่อความคับแค้น ย่อมไม่มีแก่เธอ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล จึงพึงครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้น ยศที่เกิดขึ้น ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้น สักการะที่เกิดขึ้น ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้น ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้น ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักครอบงำลาภที่เกิดขึ้นอยู่ ความเสื่อมลาภที่เกิดขึ้น ยศที่เกิดขึ้น ความเสื่อมยศที่เกิดขึ้น สักการะที่เกิดขึ้น ความเสื่อมสักการะที่เกิดขึ้น ความปรารถนาชั่วที่เกิดขึ้น ความมีมิตรชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล เทวทัตตวิปัตติสูตรที่เจ็ดจบ